ร้อยรวมดวงใจ
คนเมืองสุโขทัยหัวใจ To be number one
ยินดีต้อนรับสู่อำเภอ To Be Number One เมืองสุโขทัยจังหวัดสุโขทัยกับผมสมพงษ์ชมชัยนายอำเภอเมืองสุโขทัยประธานชมรมครับ
ดิฉันนางสาวจิรวรรณจันทชัย ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสุโขทัยคณะกรรมการชมรมค่ะ
ผมพันตำรวจตรีบุญประสิทธิ์จิ้มทิมสวัสดิ์ป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองเก่าคณะกรรมการชมรมครับ
ผมนายสรวุฒิเอี่ยมนุ้ยสาธารณสุขอำเภอเมืองสุโขทัยเลขานุการครับ
อำเภอเมืองสุโขทัยมีความมุ่งมั่นตั้งใจให้ลูกหลานเยาวชนคนเมืองสุโขทัยปลอดภัยและห่างไกลจากยาเสพติดตามนโยบายของจังหวัดสุโขทัยโดยนายนพฤทธิ์สิริโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยที่ส่งเสริมโครงการ To Be Number One ในระดับจังหวัดและทุกอำเภอมาอย่างต่อเนื่องประกอบกับปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในกลุ่มเยาวชนที่มีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นอำเภอเมืองสุโขทัยเห็นความสำคัญในการสร้างความเข้มแข็งให้เยาวชนตั้งแต่ระดับครอบครัวชุมชนและสังคมจึงน้อมนำโครงการ To Be Number One ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีมาเป็นแนวทางในการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องมีการบรรจุ To Be Number One เป็นวาระการประชุมหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกเดือนมีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู ระหว่างหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการระดับอำเภอที่ครอบคลุมทุกหน่วยงานกำหนดบทบาทหน้าที่ไว้อย่างชัดเจนกำหนดวิสัยทัศน์ของอำเภอส่งเสริมสนับสนุนให้ชมรม To Be Number One ประเภทต่างๆในระดับอำเภอมีคุณภาพมุ่งให้สมาชิกเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดมีค่านิยมร่วมกันคือ เมืองสุโขทัยเยาวชนเก่งและดีหัวใจ To Be Number One มีการจัดทำแผนงานโครงการกำหนดวัตถุประสงค์ระยะเวลางบประมาณและผู้รับผิดชอบงานที่ชัดเจนบรรจุไว้ในแผนพชอพชตสอดคล้องตามยุทธศาสตร์หลักของโครงการสามกและสามยมีการจัดทำงบประมาณประจำปีของอำเภอซึ่งมาจากงบประมาณของทางราชการรวม สามแสนหกหมื่นสามพัน บาทและงบประมาณสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีจากการจำหน่ายเสื้อ To Be Number One รวม สี่แสนห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทซึ่งเพียงพอต่อการจัดทำแผนงานโครงการทั้งปีและมีการจัดทำแผนระยะสั้นแผนระยะยาวให้ทุกหน่วยงานเพื่อดำเนินงานตามโครงการที่วางไว้มีการกำกับงานติดตามงานอย่างต่อ
อยากเป็นใครสักคนที่คนทั่วไปเขาจดจำอยากเป็นใครคนนั้นที่มีความฝันเพียงเป็นหนึ่งของใครหลายคน มันคงไม่ยากเกิน จะเดินไปจุดนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ เราจะใฝ่เรียนให้รู้ค้นให้เจอให้เข้าใจ อะไรที่ใช่เรา หากว่าเราเลือกแล้วก็มั่นใจไม่หวั่นไหว สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดี ไม่แพ้ใครใคร จะไปยากอะไร ถ้าตั้งใจจริง อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดี ไม่แพ้ใครใคร จะไปยากอะไร ถ้าตั้งใจจริง อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการ To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการ จะเก่งและดี To be number one. To be number one. To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอ เป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่